เกษตรและสหกรณ์นะครับท่านชูชาติ รักจิตนะครับแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะครับครับกับผมนายจำรัส สวนจันทร์ผู้อำนวยการโครงการชลประทานศรีสะเกษมีความยินดีอย่างยิ่งที่ท่านได้มาตรวจงานนะครับนะครับก่อนอื่นผมขอนำเสนอประมาณห้านาทีเกี่ยวข้องสถานการณ์น้ำนะครับนะครับสไลด์ต่อไปครับ ครับหัวข้อขอนำเสนอคือข้อมูลแหล่งน้ำในจังหวัดศรีสะเกษนะครับแล้วก็สถานการณ์น้ำในจังหวัดศรีสะเกษนะครับแล้วก็ในเรื่องต่อไปครับ นะครับสำหรับโครงการขนาดใหญ่ของจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยมีเขื่อนขนาดใหญ่สองแห่งด้วยกันคือเขื่อนราศีสไลยและเขื่อนหนองนานะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขื่อนราศีสไลยเนี่ยมีเก็บน้ำได้เจ็ดสิบสี่ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับปัจจุบันเก็บได้ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับและเขื่อนหนองนาเนี่ยเก็บได้หกสิบสี่ล้านลูกบาศก์เมตรปัจจุบัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะครับต่อการจัดการน้ำของโครงการชลประทานศรีสะเกษนะครับซึ่งที่นำเรียนไปแล้วนะครับในช่วงปีหกหกที่ผ่านมานะครับช่วงนี้เริ่มฝนได้มีการวิเคราะห์ในช่วงสถานการณ์ อุทกภัยนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับมีศูนย์บริหารจัดการน้ำจังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นจังหวัดแรกของประเทศนะครับมีคณะกรรมการโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับในช่วงอุทกภัยหรือภัยแล้งก็ตามเนี่ยทุกเจ็ดเวลาเจ็ดนาฬิกาเนี่ยเราต้องประชุมร่วมกันเพื่อสัญญาณไปยังอบตหรือหน่วยงานต่างๆนะครับเพื่อรอว่าช่วงไหนนะครับแล้วก็เตือนนะครับว่าเพื่อนำเรียนไปยังอบตต่างๆเพื่อ เพื่อเฝ้าระวังเรื่องน้ำท่วมนะครับซึ่งเรามีเกมต่างๆในจังหวัดศรีสะเกษเป็นจำนวนมาก
เดี๋ยวผมว่าอย่างนั้นนะครับท่านปต เรื่องที่ประธานแจ้งที่ประชุมทราบนะครับก็คงมีสองเรื่องหลักๆนะครับ เรื่องแรกนะครับก็คงเป็นเรื่องของการตรวจราชการนะครับที่ต้องซักซ้อมกับพวกเรานะครับโดยตารางเวลาเนี่ยที่เราจะเป็นเรื่องพืชเกษตรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนคือเป็นการเหมือนกับเตรียมข้อมูลสำหรับแจ้งผู้บริหารกระทรวงให้รับทราบครับซึ่งก็ผ่านครั้งที่หนึ่งมาแล้วครั้งที่สองในเรื่องในช่วงของเดือนมีนานะครับซึ่งก็เป็นการตรวจติดตามงานนโยบายงานบูรณาการในรอบที่หนึ่งนะครับซึ่งผ่านมาแล้วในรอบนั้นถ้าพวกเราจำได้มันจะมีแบบฟอร์มรายละเอียดต่างๆที่จะให้ทุกหน่วยงานได้กรอกข้อมูลและให้ผู้ตรวจลงพื้นที่ติดตามแต่เข้าใจว่าในช่วงนั้นผู้ตรวจยังมีอยู่น้อยนะครับ
ที่นะครับพื้นที่เพาะปลูก หนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่เศษนะครับในปีที่แล้วเก็บเกี่ยว ห้าพัน ไร่เศษนะครับ นะครับผลผลิตรวมอยู่ เจ็ดพันห้าร้อย ตันนะครับ นะครับแต่มูลค่านะครับค่อนข้างจะสูงนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสาม
ให้เกิดมีการศึกษาตรงนี้เกิดขึ้นนะฮะโดยเฉพาะแม่น้ำโขงด้วยเพราะผมสังเกตว่าแม่น้ำโขงนะครับในช่วงหนึ่งเนี่ย ที่มีเขื่อนปากมูลนะครับ ถ้ามีช่วงทุกภัยเนี่ยระดับน้ำโขงจะน้อยกว่านะครับระดับแม่น้ำมูลตรงจุดเดียวกันเนี่ยประมาณหกเมตรนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ คือเรื่องเขื่อนปากมูลเนี่ยอาจจะเป็นตัวหนึ่งที่เป็นสิ่งกีดขวางทางน้ำได้เป็นการชะลอทำให้เราก็ต้องรีบดำเนินการโดยใช้เครื่องจักรเครื่องมือของชลประทานหรือถ้าเราไม่มีเราก็ขอจากไปอย่างสำนักหรือทางกรมนะครับเพื่อมาดูเรื่องการระบายนะครับครับอันนี้เมื่อเมื่อปีที่แล้วครับครับต่อไปครับ นะครับในช่วงที่มีปัญหาเรื่องน้ำที่ที่ช่วงตุลาพฤศจิกายนเนี่ยนะครับเราก็ได้มีเราก็เอาข้อมูลของสำนักอุทกเอามาลิงก์กับของเรานะครับแล้วก็เป็นการวิเคราะห์แบบรายชั่วโมงเลยนะครับจากบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษนะครับเข้าสู่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับแหล่งจัดการน้ำของโครงการชลประทานศรีสะเกษนะครับซึ่งที่นำเรียนไปแล้วนะครับในช่วงปีหกหกที่ผ่านมานะครับช่วงนี้เริ่มฝนว่าช่วงไหนนะครับแล้วก็เติมนะครับเพราะว่าเพื่อนำเรียนไปยังอบตเพื่อ เพื่อเฝ้าระวังเรื่องน้ำท่วมนะครับซึ่งเรามีเอ็มต่างๆในจังหวัดศรีสะเกษเป็นจำนวนมาก
เคลื่อนนะครับที่ผ่านมาเราก็ใช้ศูนย์บริหารจัดการน้ำเนี่ยบริหารสถานการณ์ต่างๆนะครับทั้งน้ำแล้งและน้ำท่วมของจังหวัดศรีสะเกษอย่างต่อเนื่องครับ ก็ในส่วนนี้เนี่ยก็จะมีการปรับแผนนะครับเพื่อที่จะให้สอดคล้องกับความต้องการของสทนทที่ได้วางแนวทางไว้ครับ
คล้ายๆศูนย์แบบนี้ฮะแต่ว่าปากพนังจะเป็นกรมชลที่เป็นผู้อำนวยการศูนย์ กระบวนบาทจริงๆก็ทำหน้าที่เหมือนเหมือนกับท่านกตนี่แหละนะครับทำหน้าที่ประสานศูนย์อำนวยการและประสานก็คงบทบาทที่ดำเนินการก็มีสองเรื่องนะครับเป็นแผนหลักๆที่ต้องขับเคลื่อนก็มีเรื่องแผนงานด้านการเกษตร พอลุ่มน้ำปากพนังในพัฒนาเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน เกือบจะสมบูรณ์แล้วนะครับการส่งเสริมอาชีพต่างๆก็เป็นบทบาทหนึ่งที่ศูนย์ต้องร่วมกับทุกส่วนราชการนะครับก็ทำหน้าที่ประสานกับหน่วยงานของกระทรวงเกษตรทั้งหมด